เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นนิทานธรรม ที่มีชื่อเรื่องว่า สุมโนภิกขุกับภิกษุพราหมณ์ ผู้เป็นคู่แห่งโทษทัณฑ์ในวิบากกรรมแห่งรัก แต่จะเป็นการวิเคราะห์เหตุแห่งกรรมจากนิทานธรรมเรื่องนี้ ในบทสรุปสุดท้าย นั่นก็คือ ภิกษุพราหมณ์ หรือเทพบุตรราชองครักษ์ขององค์ศรีมาตุลีนั้น มีกรรมในเรื่องของอำนาจอิทธิฤทธิ์ของตนเอง ที่ติดตัวมาจากเผ่าพงศ์บนสวรรค์ ที่สามารถสำแดงเดชในเรื่องของอภิญญาต่างๆได้ในทุกๆภพชาติ ทั้งในฐานะ บุตรชายของแม่ทัพผู้ภักดี แห่งกองทัพสวรรค์ ผู้คุ้มครองบัลลังก์อันศักดิ์สิทธิ์ แห่งองค์มหาเทพพระศิวะ ทั้งในภพชาติที่ได้เสวยซึ่งวิบากกรรม หลังจากได้ชดใช้ความผิดในโทษทัณฑ์ณมหานรกอเวจี โทษฐานทำให้อรหันต์นั้นต้องแปดเปื้อน และเกิดมาในภพภูมิของเดรัจฉาน ในฐานะพญานาคราช ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ที่เคยได้สร้างปัญหาให้กับนครบาดาล ด้วยการนำบุตรสาวที่เกิดจากนางนาคราช ธิดาของนาคผู้ครองนคร ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้เสวยสุขเป็นนางฟ้าผู้รับใช้บนสวรรค์ ในฐานแห่งกำลังบารมีในตระกูลของนางนั่นเอง ภิกษุพราหมณ์ในภพชาติที่เสวยวิบากเป็นพญานาคราชนั้น ได้มีความหยิ่งทะนงในอำนาจอิทธิฤทธิ์ของตนเองที่มีอยู่อย่างมากมาย ในฐานแห่งบุญบารมีเก่าของการเป็นราชบุตรของท่านแม่ทัพแห่งสวงสวรรค์ และฐานแห่งกำลังของนาคราชผู้บำเพ็ญบารมี จำศีลภาวนา มีความกล้าแกร่งในอำนาจแห่งอภิญญา แต่ยังไม่ได้มีความแตกฉานในธรรมเท่าใดนัก ยังมีอัตตาในความเป็นตัวตนของตนเองอยู่เช่นเดิม ณ ห้วงเวลาแห่งการเสวยภพชาติของพญานาคนั้น ภิกษุพราหมณ์ได้นำพาบุตรสาวของตนเอง เล่นสนุกสนานด้วยความคึกคะนอง โดยไร้ซึ่งสติปัญญา และยังขาดหลักธรรม ในเรื่องของพรหมวิหารสี่อยู่เฉกเช่นเดิม เหมือนที่เคยเป็นมา ภิกษุพราหมณ์ในภพชาติของพญานาคราช ซึ่งเป็นบุตรเขยของนาคผู้ครองนคร ได้นำพานาคีน้อยบุตรสาวของตนเอง ใช้อำนาจอิทธิฤทธิ์แห่งกำลังในเชื้อสายชนชั้นปกครองของตนเองที่มี อบรมสั่งสอนบุตรี ในทางที่ผิดและไม่ถูกต้อง โดยการสำแดงเดชแห่งอิทธิฤทธิ์อำนาจทั้งหลายนั้น ทำให้นครบาดาลต้องตกอยู่ภายใต้วิกฤต แห่งความโกลาหลวุ่นวาย และการสูญเสีย การกระทำนั้นก็คือ การสั่งสอนบุตรีของตนเอง ในการแผลงฤทธิ์ สร้างความปั่นป่วน และเผาเมืองบาดาลด้วยความสนุก ทำให้นาคราชผู้ไม่มีฤทธิ์นั้น ต้องล้มตายลงไปอย่างมากมายในภพชาตินั้น ร้อนถึงองค์นาคราชผู้เป็นใหญ่ เบื้องบนณเวลานั้น นั่นก็คือองค์ศรีมาตุลี ผู้เสวยวิบากแห่งภพชาติ ในฐานกำลังแห่งอำนาจ ในรูปลักษณ์ของนาคราช ผู้มีผิวพรรณหรือเกล็ดชาติ เป็นสีขาวน้ำนม บริสุทธิ์ อ่อนนุ่มประดุจปุยฝ้าย และมีขอบเกล็ดเป็นสีทองเหลืองอาราม เกล็ดมีความแข็งแกร่งประดุจเพชร อันเป็นลักษณะเดิมเฉพาะ และเป็นคุณสมบัติพิเศษของนางที่ได้จากการบำเพ็ญนั่นเอง การสั่งลงโทษทัณฑ์แห่งพญามหานาคราชนั้น ได้มีคำสั่งซึ่งบัญชาให้แยกสองพ่อลูกคู่นี้ออกจากกัน สั่งลงทัณฑ์ให้ดวงจิตของราชองครักษ์ณเวลานั้น ไปเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรม ด้วยการเวียนว่ายตายเกิดอยู่บนโลกมนุษย์ เพื่อชดใช้ความผิด และมิให้ข้องเกี่ยวกับวังบาดาลอีกต่อไป ส่วนนาคีน้อยผู้มีฤทธิ์มากตั้งแต่วัยเยาว์ ผู้ซึ่งเป็นบุตรสาวและเป็นหลานสาวของเจ้าผู้ครองนครบาดาลในเวลานั้น ได้ถูกสั่งลงทัณฑ์ให้กักขังและจองจำอยู่ภายในลูกแก้วอันศักดิ์สิทธิ์ บนสวงสวรรค์ยาวนานถึง15 ปี เวลาแห่งสวรรค์ ก่อนที่จะถูกส่งลงมา เพื่อเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรม ที่ต่างวาระกัน ในภพชาติของมนุษย์ต่อไป ฐานกำลังแห่งการลงโทษทัณฑ์ในครั้งนี้ ก็ยังคงเป็นผลแห่งกรรม ที่ผูกพันเชื่อมโยง และเกี่ยวเนื่องกันมาจนถึงภพชาติในปัจจุบัน การสั่งลงโทษทัณฑ์ แม้แต่จะเป็นการทำตามกฎแห่งสวรรค์ และทำตามอำนาจที่ถูกต้อง ของกฎแห่งโลกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ตามที ก็ยังคงได้รับ ผลแห่งกรรมนั้นอยู่ดี อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงเวลาด้วยเหตุและปัจจัยที่ส่งผลเกื้อหนุน อย่างพร้อมมูลในธรรมที่เหมาะสมแล้วนั้น ดวงจิตที่เคยมีกรรม หรือการกระทำอันปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนั้น ย่อมที่จะหวนคืนกลับมาเจอกันอีกเสมอ มิใช่เพียงแค่ภพชาติเดียวเท่านั้น แต่มันเป็นการวนแบบซ้ำๆเดิมๆ เพิ่มเติมก็คือ ฐานะและรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเอง ด้วยเหตุแห่งอาสวะกิเลสที่ยังคงหลงเหลือในแต่ละภพชาติ ในธรรมที่ยังมิอาจตื่นรู้ ในฐานแห่งรากเหง้า ของกิเลสตัณหาทั้งหลาย ที่อยู่ภายในดวงจิต ที่ประกอบไปด้วยอวิชชาในความไม่รู้ ในธรรมแห่งความจริง ของโลกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เมื่อฐานแห่งกำลังในภพชาติของการสร้างบุญบารมีร่วมกัน ระหว่างเทพบุตรราชองครักษ์ และองค์ศรีมาตุลี ได้ถึงกาลเวลาที่ต้องเวียนมาบรรจบและพบกันอีกครั้ง ด้วยฐานแห่งวิบากกรรม ที่ทับซ้อนแล้วทบซ้อนอีก ในการเวียนว่ายตายเกิดทุกครั้ง ที่ได้พบเจอกันในแต่ละภพชาติ ผนวกเข้ากับบททดสอบที่ท้าทายของโชคชะตาอันศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้หนุนทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ ประสานทับภพชาติ ให้ขยายออกไป โทษทันในเหตุวิบากกรรมแห่งรักในครานั้น ได้กลายมาเป็นมหากาพย์แห่งภพชาติ ในสังเวียนการต่อสู้ กับวังวนแห่งสังสารวัฏ ที่ยาวนานแห่งนี้ มันเป็นความยุ่งเหยิง ในห้วงแห่งสายใยในสายสัมพันธ์ แห่งการกระทำ ที่ถักทอจนกลายเป็นร่างแห ที่โอบรัดตัวเรา ให้ดิ้นไม่หลุด ด้วย แต่ด้วยบารมีธรรมแห่งการบำเพ็ญเพียร ซึ่งบุญบารมีทั้งหลาย ในฐานะดวงจิตแห่งคู่สมดุล ภายใต้นามขององค์ศรีมาตุลีนั้น ทำให้ได้เล็งเห็น ถึงซึ่งบททดสอบ ของโลกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ในความท้าทายแห่งรัก ของจิตทั้งสองดวงนั้นว่า จะดำดิ่งก้าวล่วงในกิเลสตัณหา ในธรรมอันเร่าร้อน ในฐานกำลังของเหตุแห่งอวิชชาหรือความไม่รู้นั้นหรือไม่ และนั่นคือเหตุผลแห่งธรรม ที่มันทำให้สุมโนภิกขุ กับภิกษุพราหมณ์นั้น ต้องพำนักและพักอาศัย ห่างไกลจากกัน เพื่อไม่ก่อให้เกิดฐานแห่งกำลัง ในการจุดประกาย ซึ่งไฟแห่งตัณหาราคะ ให้มันลุกโชนเผาไหม้ ในธรรมแห่งกามารมณ์ของคนทั้งสอง เพราะไม่เช่นนั้น มันจะกลายเป็นความผิด ที่ซ้อนทับ ซึ่งความผิด กลายเป็นกรรมที่ทับซ้อนด้วยแรงแห่งกรรมที่หนักเพิ่มขึ้น ถ้าหากในภพชาตินี้ สุมโนภิกขุนั้น ไม่ได้บวชบรรพชา หรือว่าไม่ได้มีปัญญาญาณในธรรมที่ตื่นรู้ หากการโคจรมาพบกันของคนสองคน แล้วทำให้ดวงจิตนั้น เกิดการพลาดพลั้ง และนำพาสังขารธรรมของตนเอง ให้หลงไหลแล้วสมสู่ กับภิกษุพราหมณ์ในธรรมแห่งธรรมชาติ ที่ผิดปกติวิสัย เท่ากับเป็นการไม่แก้ไข ซึ่งวิบากกรรมเก่าของตนเอง ให้หลุดพ้น แต่ทว่ายังกลายเป็นเงื่อนปม ของเหตุแห่งกรรมที่หนัก ยิ่งกว่าเดิม และนั่นคือธรรมอันท้าทาย คือบททดสอบอันยิ่งใหญ่ ของจักรวาล ที่หมุนวนนำพาซึ่งกงล้อแห่งโชคชะตานั้น ให้เวียนมาบรรจบ ตาข่ายแห่งกรรมนั้น มันสลับซับซ้อนและวิจิตรพิสดาร เกินกว่าจะรังสรรค์ ให้ได้รู้กันในฐานแห่งปัญญาญาณ ของบุคคลที่แตกต่างกัน ด้วยเหตุเพราะว่า กำลังแห่งบารมีธรรม ของแต่ละบุคคลนั้น ก็แตกต่างกัน และฐานแห่งบุญบารมีของแต่ละบุคคล ที่สร้างขึ้นมานั้น ก็มีกำลังมากน้อยแตกต่างกันออกไป ที่สำคัญนั้น รากเหง้าแห่งกิเลสตัณหา ภายในดวงจิตของแต่ละบุคคลนั้น ก็มีขนาดใหญ่โตไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการขัดเกลากิเลสภายในใจของแต่ละคนด้วย ภพชาติอันยาวไกลนั้น มันจึงเป็นหนทางแห่งความเหนื่อยยาก เป็นความทุกข์ระทมของชีวิต ในการเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด วนเวียนซ้ำซากอยู่ร่ำไปเช่นนี้ เพียงแค่เพราะอาสวะกิเลส หรือเหตุแห่งอวิชชานี้เท่านั้น สังสารวัฏของเทพธิดาสีมาตุลี ในโทษทันของตนเองนั้น ยังมีภพชาติที่สลับซับซ้อน อยู่อีกมากมายหลายภพหลายชาติ เป็นความพิศวง เป็นความงงงวย เป็นความสงสัย ในเรื่องของกาลเวลาแห่งเอกภพ ที่ในภพชาติปัจจุบันนี้นั้น ยังมิอาจที่จะใช้ปัญญาญาณที่มีนั้น สามารถที่จะวิเคราะห์ และไขความจริง เพื่อให้ได้ซึ่งความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ในธรรมทั้งหลายที่เห็นนั้นได้ จนกว่าโลกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นั้น จะเป็นผู้ที่ยอมให้ปัญญาในธรรมนั้น ได้สำแดง เหตุและผล ในความลับที่ถูกปกปิดเอาไว้ เมื่อถึงกาลเวลาอันสมควรนั้น บารมีธรรมขององค์ศรีมาตุลี ในฐานแห่งกำลังภพชาติของสุมโนภิกขุนั้น ได้กลายมาเป็นอำนาจแห่งบารมีธรรม ที่เพียบพร้อมและสมบูรณ์มากขึ้น แบบภพทวีคูณ เป็นพลังอำนาจแห่งการผ่านบททดสอบของชะตาชีวิต ที่สำเร็จดีแล้ว แต่ทว่าโลกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ยังไม่ยอมลดละ ซึ่งบททดสอบ ที่ท้าทายจิตใจ และสภาวะธรรมของสุมโนภิกขุ ภายใต้ดวงจิตของเทพธิดาศรีมาตุลี บุตรีแห่งองค์มหาเทพพระศิวะ และพระแม่ปราวตี ผู้เป็นพระบิดาและพระมารดาของนาง ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองบัลลังก์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งสวงสวรรค์อันยิ่งใหญ่นั้น เพื่อสร้างฐานแห่งกำลังอำนาจในบารมีธรรมของดวงจิตแห่งคู่สมดุล ในมหาพิภพ แห่งภพชาติอันยิ่งใหญ่ ในฐานะของบัวดอกสุดท้ายแห่งภัทรกัปนี้ ภพชาติของสุมโนภิกขุนั้น ยังไม่สิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้ ยังมีภพชาติณห้วงเวลาที่เป็นช่วงบั้นปลายของชีวิต ที่เราจะได้สาธยายเป็นนิทานธรรมในเรื่องถัดไป ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ฟังกัน สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย